สวัสดีครับ วันนี้สี่ไม้ก็จะมา เล่นเพลงเบาๆที่เคย cover ไว้นะครับ ก่อนอื่นนะฮะสำหรับมือใหม่ ก็ต้องอจูนสายกันนิดนึงนะเอาเครื่องจูนนะหนีบไว้ตรงนี้นะฮะ นะฮะเป็น A ฮะ A แล้วก็ E ฮะ E C ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ครับอันนี้ อันนี้ A E C และ G นะฮะ อ่าพร้อมที่จะเล่นแล้ว เพลงเบาๆนะฮะ นะฮะสำหรับวิธีการจับนะฮะก็ดูตามนะ เส้น A ฮะเฟสที่สาม อันนี้คือไม่ใช่นะฮะ ต้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าเฟสที่ห้าฮะ ห้า สามหนึ่ง นะฮะ แล้วก็ไล่ไปอีกสามห้า อ่า แล้วต่อไปก็จะเป็นเฟสที่ เจ็ดแปดนะฮะเฟสที่แปดนะฮะ ก็ง่ายๆนะฮะเอาไว้หัดเล่นกันนะฮะเป็น เอ่อเพลงที่อาจจะ ยากไปนิดนึงสำหรับมือใหม่แต่ว่าอยากให้เล่นยากๆต่อไปจะได้ เก่งๆนะฮะต้องเริ่มที่เพลงยากแบบนี้ก่อนนะเล่นเพลง ที่ง่ายๆเลยก็จะจมอยู่อย่างนั้นนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ